แล้วก็หักกับรับคืนและส่วนลดจ่ายนะครับ เราก็ดูที่ครับว่ามีรับคืนและส่วนลดจ่าย เท่าไหร่ มีรับคืนนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่น ส่วนลดจ่ายเท่ากับ สามพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เอาไปหักนะครับ หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยสามสิบ บวกกันนะครับ แล้วออกยอดมาหักกับยอดขายในตอนแรกนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อยสามสิบ เมื่อเป็นตัวหักก็ใส่วงเล็บ ขีดเส้น เอามาหักกันนะครับ จะเหลือเท่ากับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น สามสิบ ตัวนี้นะครับคือยอดขายสุทธิจริงๆนะครับ แล้วผมก็เขียนว่า ขายสุทธิ เมื่อได้ยอดขายสุทธิแล้วก็หักกับต้นทุนขายนะครับ ก็จะเขียนว่าหักต้นทุนขาย ต้นทุนขายประกอบด้วยสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด บวกต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ แล้วก็หักด้วยสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด เราก็ไปดูนะครับ ในงบกำไรขาดทุน สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดเท่ากับเท่าไหร่ ดูแล้วก็จะเห็นว่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เอาไปใส่ บวกด้วย ต้นทุน สินค้า ที่ผลิตเสร็จ อยู่ในกระดาษกลางนะครับ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จในงบกำไรขาดทุน ก็คือตัวนี้นั่นไงครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หกพันเจ็ดร้อยหก รวมกันนะครับจะได้กับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน สามร้อยเจ็ดสิบสอง เราเรียกว่า สินค้า ที่มี ไว้ขาย ก็คือสินค้าที่เรามีทั้งหมดนั่นเอง ของเก่าบวกของใหม่ที่ผลิตได้นะครับ เอามารวมกันก็คือสินค้าที่เรามีไว้ขาย หรือจะเขียนว่าสินค้าที่มีไว้ทั้งสิ้นก็ได้นะครับ ไม่ผิด ต่อไปเราอยากจะทราบต้นทุนขายก็คือของที่ขายออกไปในราคาต้นทุน เราก็ต้องหักกับ สินค้า สำเร็จรูป ปลายงวด ในกระดาษทำการนะครับ สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดก็คือที่เรา ตรวจนับได้นั้น มีเท่ากับ หนึ่งหมื่น นะครับ เอาไปเป็นตัวหักนะครับ หนึ่งหมื่น ใส่วงเล็บ หักกันแล้วนะครับ จะเหลือเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ใส่วงเล็บ เพราะว่า เราจะเอายอดขายสุทธิลบกับต้นทุนขาย ก็ใส่วงเล็บเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่ามันจะหักกันนะครับ เมื่อหักกันแล้วจะเหลือเท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่น หกร้อยห้าสิบแปด ตัวนี้ก็คือกำไรขั้นต้นนั่นเองนะครับ เมื่อขายหักกับต้นทุนขายก็คือกำไรขั้นต้น ได้กำไรขั้นต้นแล้วก็จะต้องหักกับค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ ค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการขายและจากการบริหารนะครับ เราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็คือค่าที่ปรึกษาฝ่ายบริหารนะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวที่สองก็คือค่าขนส่งออก หกพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกกระบวนการผลิตนะครับ ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ค่าที่ปรึกษาฝ่ายบริหาร ค่าขนส่งออก หกสี่แปดหก ต่อไปนะครับ เราก็ดูกันต่อมีอะไรอีก ที่เราปรับปรุงก็ต้องเอามาด้วยนะครับ ก็จะมีค่าเสื่อมราคารถยนต์ หนี้สงสัยจะศูนย์ ดอกเบี้ยจ่ายนะครับ อีกสามตัวนะครับ เอามาด้วยนะครับ หกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด หนี้สงสัยจะศูนย์ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสอง และดอกเบี้ยจ่าย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมดแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงาน เราก็ขีดเส้นจบ รวมกันนะครับ และออกยอดเตรียมตัวหักกับกำไรขั้นต้นนะครับ รวมกันจะได้กับ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกเจ็ด เป็นตัวหักกับกำไรขั้นต้นก็ใส่วงเล็บ หักกันนะครับ จะเหลือเท่ากับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดสามสาม ขีดเส้นปิดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วของงบนี้ เราเรียกมันว่ากำไรสุทธิ เหตุผลที่เรียกว่ากำไรสุทธิก็คือ รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายนะครับ เมื่อรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก็คือกำไรสุทธินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าในงบกำไรขาดทุนของกระดาษทำการนั้น เราเอามาครบแล้วหรือยังนะครับ นี่คือกระดาษทำการนะครับ นี่คือช่องเดบิตเครดิตของงบกำไรขาดทุน จะเห็นว่าทุกรายการที่เป็นตัวเลขนะครับ เราวงกลมไว้หมดแล้ว ก็แปลว่าเราเอามาครบแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับ สำหรับงบดุลนะครับของบริษัทแข็งแรงหนึ่งก็ต้องเขียนหัวงบก่อนนะครับสามบรรทัด บริษัท แข็งแรงหนึ่ง จำกัด งบดุล ระบุแค่เพียงวันที่เราจะทำพอนะครับสำหรับงบดุล วันที่เราจะทำก็คือตอนสิ้นเดือน วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสาม งบดุลประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับทำสินทรัพย์ก่อน โดยผมจะจัดทำงบดุล แบบรายงานนะครับ หัวข้อสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ประกอบด้วยสินทรัพย์หมุนเวียนและสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ เราจะต้องจัดทำสินทรัพย์หมุนเวียนก่อน